ช่วงพาเที่ยววันนี้พี่โอพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันเช่นเคยค่ะ วันนี้เราไปกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันบ้าง พี่โอค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมการแข่งขัน LRT ที่ปราณบุรีค่ะ LRT คืออะไรคุณผู้ชมคือ Love Riding Thailand นั่นเองเป็นการแข่งขันจักรยานนะคะ จะเป็นยังไงพี่โอรออยู่แล้วค่ะ
ช่วงซุปตาพาปั่นออนทัวร์สนับสนุนโดย ประตูม้วนอัตโนมัติวิกตอรี่ป้องกันเหนือชั้นมาตรฐานสากล มั่นใจในบริการ คิดจะติดตั้งประตูม้วนอัตโนมัติแบบมืออาชีพ เริ่มต้นที่นี่ 0893382222 Cycling Corner ครบเครื่องเรื่องจักรยานต้องที่ Cycling Corner ร้านอาหารครัวบ้านคุณย่า ถนนสุขาภิบาล 5 ซอย 32 และชุดปั่นจักรยานบอมไบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในช่วงซุปตาพาปั่นออนทัวร์สัปดาห์นี้นะคะ ยังคงปักหลักอยู่ที่งาน LRT ปราณบุรี Finisher ที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ค่ะ แต่ก่อนจะไปพบกับภาพบรรยากาศของการแข่งขันกันต่อ โอจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม และสำคัญอย่างมากของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นก็คือ พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์หรือว่าถ้ำพระยานครนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้มีความสวยงามอย่างมากค่ะคุณผู้ชม เป็นพระที่นั่งบนพื้นดิน งามดั่งเทวดาเนรมิต พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ตั้งอยู่ภายในถ้ำพระยานคร หาดแหลมศาลา ในเขตอุทยานแห่งชาติเขา300ยอด อำเภอกุยบุรี มีลักษณะเป็นพลับพลาจตุรมุขเปิด โล่งทำด้วยไม้สักประดับด้วยช่อฟ้าใบระกาที่มีความสวยงาม และเมื่อพระอาทิตย์สาดแสงผ่านปล่องถ้ำแสงนั้นก็จะส่องกระทบองค์พระที่นั่ง ยิ่งดูงดงามเรืองรอง และเป็นที่น่าประทับใจของผู้ที่ได้พบเห็นและสัมผัสด้วยสายตายิ่งนักค่ะ เอาละค่ะ ได้ไปท่องเที่ยวกันแล้วพอหอมปากหอมคอ ช่วงนี้มาพบกับการแข่งขันในรายการ LRT ปราณบุรี Finisher กันต่อนะคะ รวมไปถึงไปพบกับความรู้สึกของบรรดาผู้เข้าแข่งขันกันค่ะ
นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งทีมใหญ่ก็คือทีมจากการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ ปกติน่าจะขับเรือแต่ว่าทำไมวันนี้เปลี่ยนมาขี่จักรยานคะ
อยากอยู่บนบก อยากตามสาวๆให้ทัน
เนี่ย
หาแรงบันดาลใจด้วย
โอ้เห็นบอกว่าพอปั่นงานนี้เสร็จนะคะ ไม่ขับรถกลับจะปั่นกลับกรุงเทพกันใช่ไหมคะ
ใช่
ถึงอีก3 วันข้างหน้าค่ะ3 วันข้างหน้าค่ะ <laughs> นะคะไหนๆพี่ๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมโอ้ขอกำลังใจดังๆสู้สู้สู้ นอกจากว่าจะมีนักปั่นสุภาพบุรุษแล้วนะคะ ผู้ที่มาร่วมสร้างสีสันในงานขาดไม่ได้ก็คือนักปั่นสาวๆค่ะ สวัสดีค่ะ ความพร้อมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอาให้จบเอาให้จบได้ดีๆค่ะ
เขาบอกว่าผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยจะบอบบางมากๆเลย จะปั่นขึ้นเขาไหวเหรอ อยากจะบอกว่ายังไงดีคะ
เราก็ไม่แพ้ผู้ชายค่ะ ข้างนอกแบบบางแต่ข้างในแข็งแกร่งมาก
เพราะฉะนั้นขอเสียงยืนยันเอาแบบสู้ๆชูสองนิ้วน่ารักน่ารักได้ไหม มาอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ เป็นนักปั่นสาวๆเหมือนกันพร้อมไหมคะ
ไม่ค่อยพร้อมค่ะ ไม่ค่อยพร้อมค่ะ พร้อมพร้อม
งั้นถามนิดนึงก็แล้วกันว่าวันนี้เนี่ยพวกเราไหนๆพร้อมกันเต็มที่ ช่วย ข่มขวัญนักปั่นชายสักนิดนึงได้ไหมคะอ่ะ
ไม่รู้จะข่มยังไง ตัวเองก็กลัวเสียขวัญอยู่ค่ะ
ไม่ได้สิอ่ะ
แล้วค่ะ
ขอตัวแทนข่มขวัญนักปั่นชายหน่อยแล้ว ว่าไงดิ
ส่งคนนี้ไปข่มขวัญค่ะ
ขอให้ทุกคนปั่นถึงเส้นชัยปลอดภัยดีทุกคนค่ะ
นี่เป็นการให้กำลังใจมากกว่าเนาะ ไงชูสองนิ้วกดไลค์หน่อย เย้
นี่คือรอยยิ้มสวยๆ จากนักปั่นสาวๆ ทุกท่านนะคะ บอกเลยว่าทุกคนดูสดใสน่ารักมากๆ ถึงจะปั่นกันมาหนักแค่ไหน แต่ยิ้มของทุกคนดูสดใสและไม่มีท่าทีว่าจะเหน็ดเหนื่อยเลยละค่ะ
โอ้โห เป็นนักปั่นสาวๆ นะคะที่ดูภายนอกเนี่ยนะคะ บอบบาง น่ารัก น่าทะนุถนอมมาก แต่ว่าจริงๆ แล้วข้างในเป็นยังไงคะ สู้ค่ะ เราสู้ เราสู้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมนะ พร้อมนะ งั้นขอส่งเสียงดังๆ ว่าสู้ๆ พร้อมกันหน่อย 1 2 3 สู้สู้
และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมการแข่งขันในครั้งนี้ เราเองก็มีผู้สนับสนุนการแข่งขันที่น่ารักมากๆ อย่างเช่น คุณบอมจากชุดปั่นจักรยานบอมไบเจอร์ซี่นั่นเองค่ะ
ตอนนี้โอก็มาอยู่กับพี่บอมนะคะ แห่งร้านบอมไบเจอร์ซี่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ บอมไบก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนด้วย
ครับผมว่าเราผลิตเสื้อให้สำหรับคนที่ได้แชมป์แล้วก็เสื้อสำหรับบางคนที่ต้องการได้ในงานนี้ที่ใส่เป็นที่ระลึกอะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะแข่งขันกันหลายรุ่นมากๆเลย อยากจะให้พี่บอมนะคะได้ให้กำลังใจนักปั่นดีกว่า
ครับก็
เพราะว่ามีหลายรุ่นแล้วก็หลายวัยมากๆ
ใช่งานพ่อใหญ่นี่มีแฟนคลับค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
ก็สู้ให้เต็มที่ครับงานสนุกทุกงาน
ฝากถึงแฟนๆสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของบอมไบสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ก็ถ้าจะดูคอลเลคชันใหม่ๆดูได้ใน Facebook Fanpage บอมไบเลยแล้วก็ถ้าอยากช่องทางที่สะดวกรวดเร็วก็ Line แอด แล้วก็บอมไบ ครับผม
อย่างเสื้อที่โอใส่นี้ก็เป็นของบอมไบเหมือนกันนะคะ สวยมาก <laughs> ยืนยันว่าสวยจริงๆนะคะ ขอบคุณพี่บอมมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม้สัปดาห์นี้หมดเวลาในช่วงของซุปตาพาปั่นแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้า กลับมาพบกับการแข่งขันในรายการ LRT ปราณบุรีฟินิชเชอร์กันต่อ และสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่เพจของซุปตาพาปั่นออนทัวร์นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Signature of Privilege The New Isuzu Mu X.